ว้าว
นี่คือลูกสาวของไฟแดงนะครับนะไฟแดง ตัวนี้เพิ่งคลอดลูกได้ยังไม่ถึง2 เดือนนะครับ ตัวนี้ นะนี่ขนาดคลอดลูกเดินมาดูลำตัวครับ นะอย่างหนาตาช้างไม่มียุบนะครับ นะไม่มียุบนะเห็นก้านตัวนะเห็นท้ายไหม ดูนะเห็นท้ายนะ ดูหลังครับนะดูหลัง ดูแผ่นหลัง นะ เหมือนวัว ไม่ใช่วัวเพิ่งคลอดลูกใช่ไหมพอดีถ้าคลอดลูกต้องยุบ ต้องผอมลงบ้างเพราะอะไรเพราะว่าลูกก็ดูดนม นะต้องดูดนมลูกอยู่ไกลๆชีมันมึนแลนอยู่ทางไหนวะเนี่ย นะครับ นี่ครับนะ นี่นะครับนะใหญ่โตมโหฬารนะโครงสร้างดีมากนะครับนะวัวงามฟาร์มเสี่ยน้อย นะเพราะว่าพี่น้อยแล้ว เลี้ยงวัวดีนะครับนะเลี้ยงดีใส่ใจ นะครับแล้วก็นะเลี้ยงดีน้ำเลี้ยงถึงนะครับและที่สำคัญนะครับนะพี่น้อยแกนะเสี่ยน้อยนะครับนะบำรุงด้วย CK f o s m i c นะเป็นอาหารเสริม นะครับบำรุงระบบสืบพันธุ์นะบำรุงกล้ามเนื้อแล้วก็โครงสร้างนะครับนะเพราะว่าวัวสาวยังนะยังโตไปได้อีกนะครับนะยังสูงได้อีกนะครับนะ ใหญ่มากในคุณจัน ขนาดเพิ่งคลอดลูกนะนี่ไม่ยุบเลยให้นมลูกเลยนะนี่
ค่ะ
นะครับนะถ้าอยากได้แบบนะครับ หนาๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับนะ
ค่ะ
ครับนะเสริมด้วย CK f o s m i c นะครับให้วิตามินเข้าไปด้วยนะครับ
ค่ะ บำรุงน้ำนมให้เขาด้วยนะคะนี่
ใช่นี่ขนาดลูกหีดนมนะครับนี่ยังบจอยเลยนะครับนะดูหลัง
ค่ะ
นะตัวนี้ทางเขาสวยนะทางเขาใหญ่นะดูท้าย นี่ จุดจุดจุดผมว่า อย่างหนาตาช้างนะครับนะยังโตได้อีกครับนะวัวสาวเพิ่งคลอดลูกลูกแรก นะครับ CK f o s m i c นะฮะ390 บาทนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะส่งฟรีนะรวมส่งเรียบร้อยนะ390 บาทนะครับทั่วไทยยกเว้นดาวอังคาร นะครับ390 บาทฝากด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ